พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการซุ่มพัฒนามอเตอร์ไซค์บินได้หรือโดรนที่ขับขี่โดยมนุษย์ ซึ่งขณะนี้มีกระแสข่าวเกิดขึ้นในยุโรปครับว่า Honda ได้มีการจดสิทธิบัตรมอเตอร์ไซค์บินได้หรือโดรน ในภาพแรกนี้สังเกตดูก็จะเห็นว่าเจ้าโดรนคันใหม่ของ Honda นั้นจะมี 8 ใบพัด แบ่งเป็น 4 คู่ 2 คู่หน้าและ 2 คู่หลัง ใบพัดแต่ละอันนั้นจะมีเพียงแค่ 2 ใบเท่านั้น และมีโครงกรอบด้านนอกล้อมรอบของใบพัดทั้งหมดทั้ง 8 อัน พลังงานที่ใช้เป็นพลังงานไฟฟ้า 100% จากแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นั้นออกแบบวางไว้อยู่กลางลำตัวของโดรนห่อหุ้มด้วยโครงสร้างแบบคาร์บอนไฟเบอร์ น้ำหนักเบา แข็งแกร่ง ส่วนภาพนี้คือคันโยกบังคับตัวโดรนอยู่ข้างลำตัวทั้งสองข้าง คล้ายๆกับจอยสติ๊ก ผู้ขับขี่สามารถบังคับได้รอบทิศทางแบบ 360 องศา จะเลี้ยวไปมาเชิดขึ้นหรือกดหัวลงทำได้อย่างเต็มที่ ต้องบอกเลยครับว่าโครงการนี้เป็นไปได้อย่างแน่นอน 100% ส่วนภาพนี้ก็คือ Hover Surf รุ่น S3 4 ใบพัด ซึ่ง Hover Surf นั้นเป็นบริษัทสตาร์ทอัพของรัสเซียตั้งอยู่ในแคลิฟอร์เนีย อเมริกา ได้มีการพัฒนาโดรนขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดตำรวจดูไบได้มีการสั่งซื้อในราคาโดรนละ 150,000 US ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยประมาณ 4,630,000 บาท Hover Surf S3 ลำนี้นะครับบินได้ประมาณ 10-25 นาที ต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งประมาณ 2.5 ชั่วโมง โครงทำจากคาร์บอนไฟเบอร์โมโนคอกน้ำหนักเบาเพียง 114 กิโลกรัมเท่านั้น บินได้เร็วสุด 96 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้สูงประมาณ 5 เมตรเท่านั้น ตำรวจดูไบสั่งซื้อเพราะว่าต้องการใช้ลาดตระเวนรอบเมือง และต้องการเข้าถึงในสถานที่ที่รถยนต์ไปไม่ถึง ซึ่งนอกจากราคาค่าตัวที่สูงถึง 4,630,000 บาทแล้ว ทาง Hover Surf ยังได้มีการคิดค่าเล่าเรียนอีกประมาณ 300,000 บาท หรือประมาณ 10,000 เหรียญ US ดอลลาร์ เป็นค่าฝึกฝนเล่าเรียนการขับขี่ Hover Surf ลำนี้ สังเกตดูจะเห็นนะครับว่า Hover Surf S3 ลำนี้แตกต่างจาก Honda เพราะว่ามีเพียง 4 ใบพัด แต่ของ Honda นั้นจะมี 8 ใบพัดเรียงซ้อนกันอยู่ 4 คู่ และมีโครงห่อหุ้มด้านนอกเอาไว้ป้องกันความปลอดภัยขณะขับขี่ด้วย และนี่ก็คือความก้าวนำหน้าของ Hover Surf S3 และบินได้จริงแล้วในขณะนี้ ส่วน Honda กับโดรนชุดใหม่ 8 ใบพัดนั้นจะเป็นอย่างไร อนาคตจะอีกยาวไกลแค่ไหน กับโดรนต้นแบบในอนาคตผมคิดว่าไม่นานเกินรอ และนี่ก็คือภาพจดสิทธิบัตรของ Honda โดรนรุ่นใหม่ 8 ใบพัด ซึ่งอีกไม่นานเราคงเห็นตัวจริงกันอย่างแน่นอน ในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์หรือไม่ก็อีกมาโชว์ในอนาคตจากนี้ไปอีกหลายปีข้างหน้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในอนาคตครับ